พระธาตุลำปางหลวงนะครับ พระธาตุลำปางหลวง นี่ของลำปาง สวยงาม พระธาตุลำปาง พระธาตุลำปางหลวง สวยงามอีหลีครับ โอ้โห สร้างแต่สมัยใด พระธาตุลำปางหลวง ไม้ ส่วนมากสิเป็นไม้ เป็นไม้ หลวงคำหมื่นคำแป๊กเป็นผู้สร้างเอาไว้ พระราชธรรมราชา พศสองพันสิบเก้า โอ้ หลวงหมื่น เป็นผู้สร้าง โอ้ อลังการ
อย่างดังอย่างดังก็
ส่วนมากสิเป็นไม้ครับของลำปาง สิเป็นไม้เก่าแก่ บูรณะใหม่ นี่เป็นเก่าแก่ครับ นี่ก็สิเป็นไม้ ปลายพระธาตุ บริเวณรอบของพระธาตุลำปาง ภายในวัดพระอารามหลวง กำลังบูรณะใหม่ มีแต่พระพุทธรูป นี่ก็อีกมุมหนึ่ง นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ ของพระธาตุ ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีใหญ่คัก พระธาตุลำปาง มันก็สิบ่คือไอ้ ของดอยสุเทพนะครับอันนี้ มันสิเด่น นั่นคือของพระป่าสุเทพ สวยงามครับใหญ่ครับ อันนี้เพิ่นสร้าง พระนาคปรกพระพุทธรูปเก่าแก่ที่สุดในกรุงละโวสมัยโน้น เมื่อสองห้าเออหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า พระราชบิดาของพระนางจามเทวีมอบให้ มาประดิษฐานไว้ณที่นี้อ๋อ พระนาคปกโอ้ ขออยากขอชมพระนาคปกนะครับ พระนาคปก หลวงพ่อสุร พระนาคปกพระนาคปก ไปถอดรองเท้า บ่ได้ย่างกันเรื่องเพิ่น โอ้ ของเก่าของแก่อีหลี โอ้ สวยงามครับ เอาถอดเกือบก่อนรองเท้าก่อน เอาสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนครับ โอ้ย ถอดเกือบยังถ่ายรูปกันนะถ่ายคลิปกัน คาถา เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเท้าทั้งสี่ จากผู้ปกปักรักษาพระธาตุ องค์ที่หนึ่ง ที่สอง เท้าทั้งสี่ สวยงามครับสวยงาม ยิ่งใหญ่อลังการมาก สองสามทั้งสี่ โอ้หอจิบ บริเวณโดยรอบ นี่ก็คือกันนะครับนี่เพิ่นไว้ขึ้น แต่เก่าแก่ทั้งนั้นเลยเก่าแก่ทั้งนั้นเลย แบบว่าให้ได้ชมมาชมนะครับ วัดพระธาตุปางหลวง ลำปาง พระธาตุปางหลวง สร้างแต่สมัยใดล่ะบ่ หลายร้อยปีแล้ว ประวัติเก่าแก่ โอ้ยสนุกเพิ่นสร้างได้ครับ ให้ลูกหลานได้เบิ่งได้ชม
ในเวลาห้าโมงเย็นวันนี้นะครับ ตอนนี้ด้านทิศไทยนะครับด้านทิศไทยที่จะเป็นการทำบุญถวาย ผ้าห่มองค์พระธาตุนะครับ ผ้าห่มนี้เราจะได้ถวายองค์พระธาตุลำปางหลวง ท่านที่มีจิตนาที่จะร่วมทำบุญ ในการถวายผ้าห่มองค์พระธาตุก็ขอเชิญนะครับ ด้านทิศตะวันออกก็จะ
ชม ต่อครับบริเวณรอบๆต่อ
จะนำดอกไม้ส่วนเป็นนะครับ บริจาคในการตู้รับบริจาคด้วยกันเลยนะครับ
เป็นไม้หลังคาเก่าแก่นะครับเป็นปูน เป็นปูนเป็นกระเบื้องเผา
แต่ว่าท่านที่จะดู
ส่วนมากอันนี้สิเป็นทั้งไม้เป็นไม้เลยครับเป็นไม้กว่ามากกว่า
ช่วงการ
แต่ไม้ทั้งนั้น
เก่าพระธาตุ
แต่ว่าตัวพระธาตุบ่รู้ว่าสิเป็นหยังสิเป็นหินหรือเปล่า เป็นหินหรือเปล่า
นะครับ เข้าวัตถุไปก็อยู่ที่ผ้าขาวด้านขวามือ
สวยงามครับ
พระธาตุนี้จะปรากฏที่บนผ้าขาวด้านขวา
ใครที่ยังไม่ได้มาชมก็มามาดูให้กับตานะครับ อย่า เห็นแต่ในสื่อในข่าวมาดูนะนะครับว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมากมาดูแล้ว วัดพระธาตุลำปางหลวงอำเภอเมืองลำปางครับ มาชมเลยครับ เดินไหว้พระนำกัน ต่อไปธูปเทียนทองกันแล้วแต่ศรัทธาสิใส่ มาลองเบิ่งครับไปมาลองเบิ่งสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่พ้อกันครับสวัสดีครับ